พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันศุกร์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะวันศุกร์ใส่เสื้อสีฟ้าเนาะวันศุกร์เป็นเสื้อสีฟ้าวันนี้อากาศแจ่มใสมากนะคะ วรดาก็จะมานำเสนอสินค้าดีๆให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้วรดาก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าเริ่มจะเข้าอาการปกติแล้วนะคะ อาการไข้หรืออาการเป็นหวัดก็ดีขึ้น แล้วก็ยังไม่มีธุระไปไหนเนาะช่วงนี้เราก็ยังมาจัดกันเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้วรดาก็จะมีผ้าซิ่นนะคะ1x2 เมตรนะคะ เป็นผ้าสีตะกอเนาะเป็นผ้าสีตะกอเรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษนะคะ เป็นผ้าแคนดี้นะคะ เป็นผ้าสีตะกออบสีธรรมชาตินะคะ อบสีธรรมชาติแบบนี้นะคะ เวลามาตัดแบบนี้สวยวรดาจะยกให้ท่านดู อันนี้คือวรดาตัดมาขายหน้าร้านตัวละ 1,300 บาทนะคะ ดีอย่างนี้สวยอย่างนี้จะมีเสน่ห์ของเขาเช่นนะคะ สีฟ้าแล้วก็ตัดเสื้อสีฟ้ามาใส่ สีครีมตัดเสื้อสีครีมมาใส่ สีชมพูตัดเสื้อสีชมพูมาใส่หรือว่าตัดเสื้อสีขาวงาช้างใส่ได้นะคะ อันนี้ประโยชน์ของเขาได้หลายอย่างสีรับรองไม่ตกนะคะ32นะคะ หากท่านใดสนใจทักทายเข้ามานะคะ ตัวนี้ว่างนะคะ ยังมีสินค้าอยู่นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เวลาจะมีให้ท่านดูหลาย ๆ แบบหลาย ๆ สีนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เราจะมายกให้ท่านลดหลั่นเลยนะคะ ปกติขายผืนละ 790 วันนี้เรามาจัดโปรใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ผืนละ 650 นะคะ อันนี้เป็นผ้าสีตะกออย่างดีเลยนะคะ สวยนะคะ สวยจัดโปรใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องท่านได้สินค้าสวยๆ งามๆ ถูกๆ และจัดโปรให้เพียง 650 นะคะ อันนี้เป็นผ้าสีตะกอแน่นอนเลยนะคะ สวยของสกลนครเราโดยตรงสวยค่ะ จัดโปรให้ท่านช่วงเทศกาลปีใหม่ 650 บาทนะคะลดสุดๆเลยนะคะวรดาได้แต่ค่าขนส่งเท่านั้นนะคะ จัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพียงผืนนี้ 650 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้าสีตะกอนุ่มๆนะคะ ย้อมด้วยเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะ ตัวนี้นะคะผ้าเขากับสีครามนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเพียง 650 บาทเท่านั้น ปกติแล้วจะขายผืนละ 790 เนาะแต่ช่วงนี้วันนี้เทศกาลปีใหม่เข้ามาแล้ว เราจัดโปรให้ท่าน 650 บาทเท่านั้น ดูลายปลานะคะ ดูลายปลาสวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ สวยสุดซึ้งเลยนะคะ วันนี้จัดโปรให้สุดๆนะคะ วันนี้จัดโปรให้ 650 เท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวรดาจัดโปรให้เพียงผืนนี้ 650 บาทนะคะ ท่านจะเอาหลายผืนก็ได้นะคะ มียกขึ้นมาทุกผืนมีนะคะ ในราคาพิเศษ 650 บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมส่งตรงหน้าปกเลยนะคะ ค่าขนส่งก็โอเคนะคะ ทั้งรอบนะคะ 50 บาทเท่านั้น ท่านจะเอาหลายผืนก็ 50 บาทนะคะ ข้อสำคัญกติกาเราคือโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ เรามีสินค้าดีๆให้ท่านตรงไม่ต้องกังวลนะคะบางคนบอกว่าฉันจะไม่ถูกหลอกเลยฉันเคยซื้อสินค้าไม่ตรงหน้าปกรับประกันค่ะจากช่องวรดาผ้าครามนี่ตรงหน้าปกเป๊ะนะคะ เราจะขายด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์นะคะเราส่งสินค้าตรงหน้าปกทุกชิ้นเลยนะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ เป็นลายมงกุฎเพชรนะคะสวยค่ะสวยคุ้มค่านะคะเราจะไปใส่เสื้อผ้าได้หลายสีนะคะหลายสีมากนะคะหลายสีสีชมพูตามสีนี้เลยนะคะตัดเสื้อสีล้วนใส่งามมากเลยนะคะตัดทรงจิตรลดาก็สวยตัดทรงไทยเรือนต้นก็สวยนะคะพื้นละ650ท่านเอาเสื้อสี ซื้อผ้าสีล้วนนะคะไปใส่เลยนะคะสวยงามสุดๆเลยนะคะ เราจัดสรรให้ลงตัวก็ลงตัวนะคะถ้าเราตัดไม่เป็นก็ไม่สวยเราตัดให้ลงตัวสมมุติท่านอยากได้เสื้อสีชมพูท่านก็ตัดชมพูท่านอยากได้ฟ้าท่านก็เอาฟ้าท่านอยากได้ครีมท่านก็เอาครีมลงตัวท่านอยากได้บานเย็นก็โอเคครบเซตเลยนะคะคุ้มค่ะผ้าถุงผืนเดียวสวยค่ะตัดทรงเอก็งามนะคะผ้าลายนี้นะคะ เพียง650เท่านั้นจัดโปรไปเลยนะคะ แล้วมาตัวนี้อีกนะคะเราจะจัดโปรทุกๆผืนนะคะสินค้าของเราทุกผืนในคลิปนี้ในราคาพิเศษ650เท่านั้นวันนี้เราจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะหน้าแม่กี่ทอยังขายไม่ได้เลยนะคะตัวนี้แต่เราอยากขายนะคะอยากขายอยากคืนกำไรให้ท่านช่วงเทศกาลใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ650นะคะเราจัดโปรแต่ละคลิปแต่ละคลิปเราจะให้พิเศษท่านอยู่แล้วนะคะจัดโปรนะคะหมดแล้วหมดเลยแต่ละคลิปแต่ละราคาไม่เหมือนกันนะคะเราจัดโปรให้ท่านทุกๆคลิปเราจัดโปรให้ท่านแล้วแต่เหตุการณ์นะคะเหตุการณ์เทศกาลเราก็มีพิเศษให้ทุกท่านอยู่แล้วนะคะ ในราคาพิเศษผืนละ650เท่านั้นนะคะรับไปเลยนะคะรับไปขายต่อก็ได้นะคะราคาสินค้าของเรา เกรด A อยู่แล้วนะคะไม่มีว่าไปถึงแล้วท่านจะผิดหวังสวยค่ะสวยเกินในรูปก็แล้วกันนะคะสินค้าเนื้อละเอียดเนื้อแน่นมากนะคะ จัดโปรให้สุดๆ650เท่านั้นนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะลายนี้ก็สวยลายนี้ก็เหมือนกับคล้ายๆกับวรดาตัดตัวนี้นะคะนี่ค่ะลายเหมือนกันเห็นไหมคะตัดขึ้นมาของสวยงามมากนะคะของเนื้อละเอียดสวยคือลายนี้ใกล้เคียงกันนะคะ แต่เป็นผ้าคนละผืนเท่านั้นเราก็มาจัดโปรให้เหมือนกันเห็นไหมคะสวยค่ะผ้าของเราแต่ละผืนแต่ละชิ้นงามค่ะเราก็จัดโปรให้นะคะจัดโปรให้สุดๆเลย650เท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจเข้ามาเลยนะคะหากพ่อแม่พี่น้องอยากได้อะไรทักเข้ามาเลยเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เราจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะไม่ว่าผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอเราก็ยังจัดโปรให้ท่านมีเสมอต้นเสมอปลายนะคะลายมาใหม่ลายเก่าลายสวยลายขายได้ตลอดเราจะจัดสรรมาเลยนะคะเพราะสินค้าของเราไม่เอาเลอะๆมานะคะเอาแต่คัดเกรดมาอย่างดีเลยนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะซื้อไปฝากไปต้อนไปงานเกษียณได้แน่นอนเลยนะคะ งามทุกผืนเลยนะคะ สินค้าของเรา มาอีกผืนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลายปลานะคะลายปลาแต่คนละลายนะคะ กับที่วรดายกไปแล้วขอให้ท่านดูดีๆขอให้ท่านดูนะคะ ว่าท่านชอบผืนไหนลายไหนท่านแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วส่งมาหาวรดาเนาะหรือท่านแคปให้ตรงหน้าเบอร์ก็ได้แคปให้ตรงหน้าเบอร์หรือบอกเบอร์ก็ได้วรดาจะดูให้หรือให้ท่านจำ EP ให้ชัดเจนนะคะ ท่านจะไม่ผิดหวังในการได้รับสินค้านะคะท่านไม่ต้องวิ่งมาโทรถามท่านไม่ต้องวิ่งมาหน้าบ้านเพราะว่าพนักงานจะโทรหาท่านเองนะคะขอข้อสำคัญให้ท่านเอาที่อยู่ให้ชัดเจนและเบอร์โทรชัดเจนนะคะรับได้เมื่อสินค้าถึงท่านเลยนะคะพนักงานจะโทรหาท่านอันนี้ number 6นะคะสวยจริงๆนะคะผ้านุ่มผ้าสี่ตะกอนะคะผ้าสี่ตะกอลายลูกแก้วเลยนะคะสวยค่ะสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะเนื้อเกรด A นะคะสินค้าของเราตรงหน้าปกเป๊ะเลยนะคะเนื้อเกรด A สินค้าตรงหน้าปกนะคะ ต่อมาอีกนะคะผืนนี้ก็โอเคนะคะผืนนี้ก็สวยสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะเราจัดโปรให้ท่านทุกๆผืนเลยนะคะแต่ละลายนะคะดู นี่ค่ะลายสวยลายมงกุฎเพชรนะคะลายมงกุฎเพชรงามนะคะนี่ค่ะดูดีๆนะคะเป็นช่อเป็นมงกุฎด้านในค่ะสวยจริงๆนะคะสินค้าของเราวันนี้เราจัดให้ท่าน number 7เนาะ number 7แล้วก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ number 7 650หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาสินค้าของเราจัดโปรทุกคลิปสินค้าของเราจัดโปรทุกผืนเลยนะคะในช่วงนี้ในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะจัดโปรทุกคลิปจัดโปรทุกผืนนะคะขอให้ท่านรับเอาไปฝากไปต้อนนะคะลูกหลานฝากปู่ย่าตายายได้หรือปู่ย่าตายายให้ลูกหลานเมื่อลูกหลานมาเยี่ยมได้นะคะเราจะให้ซึ่งกันและกันได้ทุกกรณีนะคะซื้อผ้าไทยใส่ของไทยได้อุดหนุนคนไทยนะคะ ใส่ผ้าไทยให้สนุกนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะงามแท้แน่นอนนะคะผืนนี้ก็สุดยอด number one เหมือนกันนะคะลายงามนะคะยกช่อยกดอกนะคะดูลายนะคะดูลายใหญ่สวยงามนะคะงาม งามลายจตุคามใหญ่สวยนะคะคมชัดมากเลยนะคะ number 8เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะเพียง650เนาะจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะก่อนจะถึงปีใหม่เราจะให้ท่านได้ใส่สินค้าสวยๆงามๆถูกๆสั่งไปไว้เลยนะคะใกล้แล้วปีใหม่เดี๋ยวช่วงปีใหม่ต่างคนต่างหยุดต่างคนต่างจะไปเที่ยวสินค้าอาจจะไม่ทันเวลานะคะให้ท่านรับไว้เลยนะคะบางครั้งแม่กี่ทอก็อยากเที่ยวลูกหลานมาจากต่างจังหวัดมาจากกรุงเทพมาเยี่ยมก็ไม่ได้ทำงานนะคะสินค้าจะชะงักนะคะขอให้ท่านสั่งไปไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มีมาผืนนี้อีกนะคะผืนนี้สวย number one เลยนะคะมา2รอบแล้วนะคะรุ่นนี้งามค่ะสีน้ำตาลรอบที่แล้วมา2ผืนขายหมดแล้ววันนี้เรามีอยู่ผืนเดียว4ตะกอสวยงามสีน้ำตาลนะคะ650จัดโปรสุดไปเลยนะคะ650มีผืนเดียวนะคะตอนนี้รอบที่แล้วมี2ผืนขายหมดแล้วนะคะมาใหม่ได้ผืนเดียวนะคะอันนี้คือ number 9เนาะพ่อแม่พี่น้องขาให้ท่านรับให้ท่านทักเข้ามาด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะท่านจะได้สินค้าสวยๆท่านจะได้สินค้ารวดเร็วทันใจนะคะสินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกอันนะคะเราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในคลิปที่เรายกจัดโปรให้ทุกผืนเลยนะคะเรามีจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะงามมากนะคะสีน้ำตาลนี่สี่ตะกอนะคะตัวนี้เป็นผ้าสี่ตะกอนะคะสวยสวยมากงามลายคอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคลำตัวพ่อพญานาคเลยนะคะสวยค่ะสวยจริงนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ แล้วเราจะมาผืนนี้มายกโปรให้ท่านเพราะว่าผ้าดักแด้ช่วงนี้ผ้าดักแด้ไม่มีเข้ามาเนาะแต่เราก็ขายไปจะหมดร้านแล้วแต่ผืนนี้ยังคงอยู่นะคะสี ลายใบโพนะคะลายสิริมงคลนะคะแต่เราอยากขายถูกขายถูกขาดทุนเลยนะคะแต่เราขายโปรซุปเปอร์โปรให้ท่านเพียง500 บาทนะคะท่านฟังนะคะแต่ละคลิปราคาไม่เหมือนกันอันนี้คือโปร double โปรให้นะคะ500 บาทหากท่านใดสนใจทักเลยนะคะอันนี้ number 10เนาะ number คู่ โปร double โปร500 บาทเท่านั้นนะคะบางคลิปวรดาจะขายอีกคนละราคาแต่คือเราอยากให้กำไรลูกค้าเราก็จัดโปรให้นะคะจัดโปรอันนี้แค่500 บาทนะคะไม่ได้ต้นทุนเลยนะคะแต่วรดาคืนกำไรให้แม่ๆทุกๆท่านนะคะในคลิปนี้ผืนนี้500 บาทนะคะทักทายกันเข้ามาได้นะคะสินค้าบางอันบางอย่างเนี่ยขาดทุนแต่วรดาก็อยากคืนกำไรให้ท่านลดหลั่นไปเลยนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะ ในคลิปนี้เป็นผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่น ลายสีแคนดี้สีตะกอนะคะ สีตะกอสีธรรมชาติสวยงามทุกผืนทุกอันเราลดให้ท่านเลยนะคะในราคาพิเศษผืนละ650และ double โปร500 บาทเท่านั้นหากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาหากท่านใดอยากได้ทักเข้ามาเลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรที่นำเสนอในคลิปนี้ได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะคะให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านได้ดูฟรีค่ะดูช่อง YouTube ไม่ได้เสียเงินนะคะท่านไม่ต้องกังวลนะคะว่าท่านจะได้เสียเงินค่าดูนะคะไม่ได้เสียนะคะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะขอบพระคุณจากใจจริงของวรดาผ้าครามที่จังหวัดสกลนครนะคะขอบคุณค่ะ